ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่านนะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับรายการวันพระมาคุยกันกับพระอาจารย์และก็หลวงพี่มาร์คเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องจากคราวที่แล้วนะก็คือว่าเป็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นภายใน 9 เดือนก่อนวันมาฆบูชาครั้งแรกว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างเมื่อคราวที่แล้ว พระอาจารย์กับหลวงพี่มาร์คก็มาเล่าให้ฟังถึง4เหตุการณ์4เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างก็คือตั้งแต่หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ก็ หลังจากวันนั้นวันวิสาขบูชา
ครับ
นะเหตุการณ์แรกที่เล่าให้ฟังเมื่อคราวที่แล้วก็คือว่าเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะอย่างที่เราทราบกันในวันเพ็ญเดือน8ก็คือวันอาสาฬหบูชา
อาสาฬบูชาครับ
นะเสร็จแล้วหลังจากนั้น ก็ได้ไป โปรด
โปรด
ยสกุลบุตร นะเป็น พระอรหันต์พร้อมด้วยบิดาซึ่งเป็นเศรษฐี ก็มาเป็นอุบาสกแล้วก็มารดาแล้วก็อดีตภรรยาก็มาเป็นอุบาสิกา
บริกา
ยสกุลบุตรก็เป็นพระยส
ครับเป็นพระยศ
ซึ่ง สำเร็จพระอรหันต์ตั้งแต่ยังเป็นฆราวาสนะ จากนั้นก็มีสหายของพระยสมาอีก54 ท่าน
54 ท่าน
ตามมาบวชด้วยนะแล้วก็บรรลุอรหัตผลกันหมดเลยนะเหตุการณ์ที่3ก็พระพุทธองค์ก็ทรงส่งพระสาวกทั้ง60รูปไปประกาศพระศาสนา นะ
เป็นชุดแรกของโลก
เป็นชุดแรกที่ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าไปทางเดียวกัน2รูปนะ อันนั้นก็ สรุปย่อๆนะก็ มาถึงเหตุการณ์ที่4คืออะไรนะพ
ครับก็ไปโปรดภัททวัคคีย์
ี่มาร์ค
อีก30ท่าน
เพื่อนกัน30คน
30 คน
ตามหาหญิง นะ พระพุทธองค์ถามว่าจะมาตามหาหญิงนั้นหรือว่ามาตามหาตัวเองดีนะ หลังจากนั้นก็ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะทีนี้ ก็มาถึงเหตุการณ์ที่ 5ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของในวันนี้นะมีอะไรบ้างหลวงพี่มาร์ค
ครับ ครับ ก็คราวนี้ พระพุทธองค์ก็ตอนแรกก็ดั้งเดิมก็จะตั้งใจไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารแต่ว่า ในระหว่างทางเนี่ยคือก็ต้องคิดว่าแบบใครล่ะที่จะเป็นคณาจารย์ของคนในเมืองอะไรเงี้ยซึ่งเมืองราชคฤห์เมืองมคธเนี่ยเป็นเมืองใหญ่มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นมหาราช แล้วก็ในเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่คับคั่งไปด้วยผู้คนทั้งศิลปะวิทยาอะไรต่างๆ ทั้งการค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ในบรรดาคณาจารย์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีมากเลยมีครูทั้ง6มีอะไรแล้วก็และหนึ่งในนั้นก็มีคณาจารย์ใหญ่ที่เรียกว่าชฎิล3พี่น้อง
ชฎิลซึ่งเป็นพี่น้องกัน3คน
3
3คนนะ
ใช่แล้วก็
มีใครบ้างนะฮะ
โดยที่มาก็ชฎิลสามพี่น้องก็จะมีท่านอุรุเวลกัสสปะ ท่านนทีกัสสปะแล้วก็ท่านคยากัสสปะ ซึ่งฐานนี้เป็นสามพี่น้องกันโดยมีลูกศิษย์ทั้งหมดอ่ะ เป็นพัน
1,000 คน
คนเลย
1,000 คน
แต่ก็จะแยกกันโดยคนพี่เนี่ยก็จะดูแลบริวารลูกศิษย์เนี่ย 500คนกลางก็จะดูแล300แล้วก็คนน้องก็จะดูแล200เป็นทีมโดยที่
500
ก็จะแบ่งการดูแลโดยที่จะใช้แม่น้ำเนรัญชลา
อืม
แม่น้ำเนรัญชลาก็คือ ต้นสายเนี่ยก็คือคนพี่ก็จะดูแลตรงที่ตำบลอุรุเวลา
อืม
ก็เลยได้ขนานนามได้ชื่อมาว่าอุรุเวลกัสสปะ
อุรุเวละกัสสปะ
แล้วคนกลางก็อยู่กลางน้ำ ก็เลยได้ชื่อนทีกัสสปะ แล้วคนน้องก็ไปตั้งอยู่ที่ตำบลคยาศีสะ
อืม
ก็เลยได้ชื่อว่า คยากัสสปะ
คยากัสสปะ
ก็เลยเป็นที่มาของชฎิลสามพี่น้องซึ่งพระพุทธองค์ก็เลยเลือกไปที่ไปโปรดชฎิลสามพี่น้องก่อนโดยที่พอไปปุ๊บก็ตอนนั้นก็เป็นเวลาเย็นละ
อ่า อ่า
เวลาเย็นก็เลยพระพุทธองค์ก็เลยจะ ไปขอ อุรุเวลกัสสปะ
ขอพักด้วย
ขอพักด้วยจริงๆอุรุเวลกัสสปะก็เหมือนอิดอ่อนนะจริงๆก็ไม่อยากให้ท่านพักหรอกอะไรเงี้ยแต่พระพุทธองค์ก็บอกว่าเอาละก็เงี้ยขอพักละกันอะไรเงี้ย อุรุเวลกัสสปะก็บอกว่าจริงๆที่นี่ก็ไม่มีที่พักให้กับสมณะอะไรหรอกแต่ก็ยังพอจะมีที่อยู่ แต่ว่ามันเป็นโรงบูชาเพลิง
อ่าลงไฟลงไฟ
โรงบูชาไฟนะโรงไฟนะแต่ว่าที่นั่นน่ะท่านจะไปพักดีเหรอเพราะว่าที่นั่นน่ะมีพญานาค
อืม อืม
ดุมีพิษร้ายกลัวไปหรือจะเป็นอันตรายต่อชีวิตท่านเสียมากกว่าอะไรเงี้ย แต่พระพุทธองค์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราขอพักที่นี่แหละเพราะว่า พญานาค ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกท่านอุรุเวลกัสสปะก็แบบงั้นก็ ท่านก็ลองไปพักแล้วกันนะ พอพระพุทธองค์เข้าไปแล้วก็แบบก็ไปเจอเลยครับเจอพญานาค
ทดสอบเลย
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 ก็คือแบบปกติก็ไม่มีใครแบบกล้ามาที่โรงไฟเราอยู่แล้วเงี้ยอยู่ดีแบบมีสมณะที่ไหนเข้ามาแล้วก็ทำให้แบบโกรธเกรี้ยวกราดเลยคราวนี้ ก็มาถึงก็ จะเอาพูดไงเหมือนจะจัดการเลยครับ
อ่าอ่า
พ่นหมองหวนพิษควันอะไรใส่พระพุทธองค์แบบไม่ลังรอเลย แต่ก็
ทำอะไรไม่ได้
ด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ก็คือพิษเหล่านั้นก็คือทำอะไรพระพุทธองค์ไม่ได้เลย ก็ยิ่งทำให้พญานาคตัวนั้นก็คือโกรธจัดเลยก็เลยพ่นบองหวนไฟ ลุกโชติโชงเลยนะแล้วก็แต่พระพุทธองค์ก็แสดงบันดาลเพลิงไฟที่มีฤทธิ์มากกว่า
มากกว่า
เข้าใส่พญานาคตัวนั้นก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็สุดท้ายฤทธิ์ของพญานาคสรุปเลยทำอะไรพระพุทธองค์ไม่ได้ แล้วก็พระพุทธองค์ก็ ปราบพญานาคจนหมดฤทธิ์ แล้วก็บันดาล ให้พญานาคตัวนั้น ขดอยู่ในบาตรของพระพุทธองค์สิ้นฤทธิ์ไปเลย
อืมอืม อืมเสียเรียบไปเลย
แล้วตอนเช้าพระพุทธองค์ก็แสดง พญานาคที่นอนขดอยู่ในบาตรให้กับอุรุเวลกัสสปะได้ดู
อุรุเวลกัสสปะ
อุรุเวลกัสสปะเห็นก็แบบแต่ก็อึ้งนะท่านก็
ทึ่งนะ
ทึ่งเลยแบบ
ทึ่งนะว่า
สมณะรูปนี้นี่มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก แต่ก็
ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเรา
ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเรา
เพราะคืออุรุเวลกัสสปะก็คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์นะก็ยังบอกว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยยังสู้เราไม่ได้ว่างั้นเถอะนะว่าสู้เราไม่ได้แต่ว่ามีเหตุการณ์ถัดมาเนี่ยก็ว่าไปอยู่ชายป่าแล้วมีท้าวจตุมหาราชก็คือเทวดาหลายชั้นฟ้าเนี่ยลงมาเฝ้าพระพุทธองค์
ยังสู้เราไม่ได้ เช่น ใช่
นะแสงสว่างวูบวาบไปหมดเลย
ใช่
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยวิรุเวลกัสสปะต้องมาถามว่าคือใครมาเหรอ
ใครมาเฝ้า มาเพื่อฟังธรรมจากท่าน
ก็บอกว่าโอ้โหนี่เทวดามาหลายชั้นฟ้า
ใช่
แสดงว่าสมณะรูปนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แต่ก็ยังสู้ฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นอรหันต์
ใช่ เป็นใช่
นะ ก็พระพุทธเจ้า ปราบทิฏฐิมานะเนี่ยอยู่2 เดือนเห็นว่านะ
ใช่ครับ
2 เดือนจนกระทั่ง ยอ
ยอม
มว่าอย่าไปผิดทางเลยนะให้มาศึกษาทางนี้ดีกว่าแล้วจะได้เป็นพระอรหันต์
ครับ
นะสุดท้ายก็เลย เรียกว่า มาขอบวชใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่
อันนี้พระพุทธองค์ก็ทรงบอกอีกนะว่า ให้ไปบอกลูกน้องก่อน
ใช่
ว่าจะบวชแล้วหัวหน้าเนี่ยจะบวชนะไปบอกลูกน้องทั้ง500ด้วยนี่คือการปราบทิฏฐิมานะนะฮะสุดท้ายก็เสร็จแล้วก็ มาบวชแล้วก็
บวชตามกันทั้งหมด
ลอย
โคสละเครื่องอัฐบริขารของชฎิลทั้งหมด
เครื่องอัฐบริขารชดงชดาอะไรเนี่ยโยนน้ำไป
ลงน้ำหมดเลย
ลอยน้ำไปนะฮะแล้วก็บวชกันทั้ง500นั่นเลย
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วคนน้อง
ครับอัฐบริขารก็ลอยตามน้ำไป
ลอยตามน้ำไปไอ้คนอยู่กลางน้ำ
จนไปถึง กลางน้องกลางน้ำคนรองของ นาทีกัสสปะ
ก็เห็น
เห็นอัฐบริขารของพี่ชายและบริวารโอ้โหจำได้
จำได้ ว่าพี่ชายเกิดเรื่องแล้ว
จะเกิดอันตรายเกิดอะไรกับพี่หรือเปล่าก็เลยตามขึ้นมาดู
นะ ตามเลยตามมาดู นะ เรียบร้อย
เรียบร้อยขึ้นมาก็
นะฮะเป็นชุดที่สอง
เป็นชุดที่สอง
ชุดที่สองที่บวชไป
ได้บวชตามขึ้นไป
นะฮะ
แล้วก็ลอย
ก็ ลอยเหมือนกัน
อัฐบริขารตามน้ำให้เหมือนกัน
น้องคนสุดท้องอยู่ปลายน้ำ
เห็ น
เหมือนกันอีก
ตามขึ้นมา
เป็นชุดที่สาม
สุดท้ายเป็นชุดที่สาม
เรียบร้อยทั้งสามพี่น้อง
ครับ
ปราบอาจารย์ทั้งสามพี่น้องแล้ว เสร็จแล้วก็ อะไรนะทูลขอบรรพชาอุปสมบทถูกไหม
ใช่ครับ
ได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทานะเสร็จแล้วก็ทรงแสดงอะไรนะ พระสูตรสูตรหนึ่งเรียกว่า
อาทิตตปริยายสูตร
อาทิตตปริยายสูตรนะที่เมืองคยาศีสะ ทั้งหมดนั้น ใช่ไหม
ใช่ครับ
1,000 กับอีก 3 รูป 3 ท่านก็บรรลุอรหัตผล
อีกสามท่านใช่สามรูปทั้งหมดแล้ว ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่
ครับ
5นะทรงโปรดชฎิล3พี่น้องอันนี้ไม่ธรรมดานะเพราะชฎิลนี่คืออาจารย์ของคนแถวนั้นเลยนะ
ครับ เป็นอาจารย์ใหญ่มีชื่อเสียงมีคนนับหน้าแม้แต่พระราชาในแคว้นนั้นก็นับถือ
ชื่อเสียงมาก ก็ยังนับถือ นะฮะ นะแสดงว่าชฎิลมานับถือมาเดินตามพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงว่าพระพุทธเจ้าต้องไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ธรรมดาแน่นอน
นั้นก็เดี๋ยวเราไปเหตุการณ์ต่อไปนะฮะก็คือเหตุการณ์ที่ 6 ก็คือเหตุการณ์ที่ไปโปรดพระเจ้า
พระเจ้าพิมพิสารแล้วเข้าเมืองแล้วครับพา
พิมพิสาร นั่นเอง
เรา
ตามที่ได้เรียกว่าอะไรนะตามที่ได้สัญญากับพระเจ้าพิมพิสารไว้ถ้าพวกเราจำได้เนี่ยตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวด ในช่วงแรกๆเนี่ยก็ได้มาแถวแถวเมืองนี้แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็เคยได้มาพบ แล้วก็เคยบอกว่าจะสละราชสมบัติให้ครึ่งหนึ่งเลยนะบอกว่าเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเหมือนกันเถอะนะ
ขึ้น มาช่วยกันปกครองเมือง
มาช่วยกันปกครองเมืองเจ้าชายสิทธัตถะบอกว่าไม่ใช่หนทางที่เราเลือกนะก็จะต้องไป เป็นพุทธเจ้าแหละนะ ทางพระเจ้าพิมพิสารก็เลยยอม
ยอม
แล้วก็บอกว่าถ้า
ถ้าพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็
บรรลุธรรมแล้วเนี่ย ตรัสรู้แล้วเนี่ย
ให้กลับ
ช่วยแวะมาโปรดด้วย
มาโปรดด้วย
นะอันนี้ก็เลยเป็นการทำสัญญาที่เคยให้ไว้นะพระพุทธองค์ก็เสด็จ มากรุงราชคฤห์พร้อมด้วยเหล่าชฎิล
อดีตชฎิลแล้วครับ
นะ อดีตชฎิลอดีตชฎิลพระชฎิลนะฮะพระภิกษุชฎิลนะ แล้วก็ประทับที่ ลัทธิวันนะสวนตาหนุ่มนะ แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารนะอย่างในรูปที่เอาให้ดูนั้นก็พระเจ้าพิมพิสารพร้อมข้าราชบริพารก็มากันเยอะมาก แล้วก็เหมือนเดิมพระพุทธองค์ทรงแสดงอะไรฮะ
ครับ ทรงแสดงธรรม ก็ทรงแสดงอนุบุพพิกถา
บุพพิกถา นะแล้วก็
แล้วเมื่อ ตามด้วยอริยสัจสี่
อริยสัจสี่จากนั้นก็บรรลุธรรมกันนะฮะบางส่วนก็
บรรลุธรรม
เป็นอุบาสกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ได้มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารซึ่งถือว่ามีอำนาจมาก
ครับ
ยิ่งใหญ่มากนะพระเจ้าพิมพิสารในยุคนั้นกรุงราชคฤห์แคว้นมคธนี่ก็เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าระดับ ปรมาจารย์หรือว่าระดับ
ใช่
นักศึกษาระดับอาจารย์เนี่ยเดินกันขวักไขว่เลยทีเดียวมาถึงเหตุการณ์ที่ 7ในวันรุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสาร
เหตุการณ์ที่7แล้วครับ
ก็ได้เรียกว่านิมนต์นะไปรับบาตรไปฉันนั่นเอง
ในวังเลย
ในวังนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ที่ 7 ก็คือ ถวายวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
แสดงว่าต้องเลื่อมใสมากเลยนะ
ต้องเลื่อมใสมากนั่นก็คือวัด
วัดเวรุวัน
หรือที่เรียกว่าเป็นสวนแหละ
จริงๆก็เป็น สวนเป็น
เป็นสวนป่าไผ่
เวรุวันอุทยานสวนป่าไผ่
ป่าไผ่ ป่าไผ่
ให้
นะ
มอบไว้ให้เป็นวัดให้สร้างวัดแห่งแรกของโลก
นะพระพุทธองค์ก็ รับไว้นะฮะแล้วก็ ยังทรงอนุญาตให้สงฆ์สาวกเนี่ย รับอารามนะรับวัดนั่นเองถ้าจะมีทายกทายิกาหรือว่าใครมาถวายนี่นะ
อยากจะถวาย วัด
ก็พระสงฆ์เนี่ยรับได้แล้ว
สามารถรับได้แล้ว
นะเพื่อเป็นการขยายพระพุทธศาสนานั่นเองนะฮะเหตุการณ์ถัดไป
โอ้อันนี้ก็
เหตุการณ์ที่ 8 อันนี้ยาวนิดนึงนะเหตุการณ์ที่มีการกรวดน้ำอุทิศบุญครั้งแรก
แปลก ครับ
คืนนั้นหลังจากที่ถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายวัดเวฬุวันไปแล้วคืนนั้นนั่นเองพระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียง
คืนนั้น อยู่ดีก็มีเสียงแบบเสียงประหลาด
เสียงอันแปลกประหลาดใช่ไหม
ดูน่ากลัวน่าพิศวง ทำให้ พระองค์แบบไม่สบายใจร้อนรุ่มว่า
ไม่สบายใจ
จะเกิดเหตุการณ์เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเราหรือเกิดกับแผ่นดินของเราหรือเปล่า
เหตุร้ายหรือเปล่าใช่ไหม นะ ก็เลยมากราบ
ก็เลยมากราบ
ทูลถามพระพุทธเจ้านะ
ทูลถามพระพุทธองค์ว่า เสียงที่ประหลาดที่ ข้าพระองค์ได้ยินเป็นเสียงอะไร
อะไรนะเสียงอะไรพระพุทธองค์ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกนะ
ครับไม่มีอะไร
นั่นคือญาติของพระองค์เอง นะเป็นเปรต รอคอยมาหนึ่งพุทธันดรแล้ว
หนึ่งพุทธันดร
นะก็คือตั้งแต่ยุคของพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วมาถึงยุคของ พระพุทธองค์แล้วนะว่าหวังว่าเมื่อถวายทานหรือว่าเอาง่ายๆคือว่าทำบุญแล้วเนี่ย
ใช่
พระเจ้าพิมพิสารจะอุทิศให้บ้าง ปรากฏว่าพระเจ้าพิมพิสารได้ทำไหมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเพราะตอนนั้น
ก็เลยมาเรียกร้อง
ใช่
นะความสนใจ
เพราะตอนนั้นชาวพุทธในยุคนั้นยังไม่รู้วิธีอุทิศบุญเลย
ไม่รู้ ว่าต้องอุทิศบุญนะฮะต้องอุทิศบุญพระเจ้าพิมพิสารทำไงครับ
ก็
นิมนต์ใหม่
นิมนต์พระพุทธองค์และพระสาวกทั้งหลายมา รับภัตตาหารมารับไทยธรรมใหม่
อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะ ทำบุญด้วยแล้วก็อุทิศบุญให้กับหมู่ญาติที่รอคอย
ใช่ใช่ใช่แก้ตัวมั้งเถอะ
แก้ตัว
แก้ตัวเพราะฉะนั้นวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์พร้อมพระภิกษุสงฆ์สาวกก็เสด็จ เข้าไปในวังนะฮะแล้วก็รับบาตร
รับบาตร
ฉันภัตตาหารนั่นเองนะฮะ ระหว่างที่ถวายเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็อุทิศบุญนะว่าขอ กุศลผลบุญขอทานกุศลเนี่ยจงถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาหารอันทิพย์ก็บังเกิดขึ้นแก่เปรตเหล่านั้น
มันเกิดขึ้น เปรตเหล่านั้น
นะในระหว่างที่ถวายน้ำ ถวายผ้านะ ก็อุทิศว่าขอทานนี้จงบังเกิดขึ้นแก่ญาติของข้าพเจ้า
แก่ญาติ
ผ้าทิพย์สมบัติเป็นทิพย์ก็บังเกิดขึ้นกับเปรตเหล่านั้นซึ่งเป็นญาตินะฮะ แล้วระหว่างที่ทักษิโณทกนะฮะเขียนว่าอย่างนี้นะ ก็บอกว่าขอทานนี้จงถึงแก่ญาติของข้าพเจ้า นะก็คือเกิดสาอนุดาตแล้วก็ น้ำอันบริสุทธิ์ก็ไปให้เปรตได้ดื่มกินกัน นะก็ดับกระหายหลังจากรอคอยมา จริงๆแล้วไม่ใช่รอคอยมาแค่หนึ่งพุทธันดร รอคอยมานานกว่านั้นอีก นะรอคอยกว่านานกว่านั้นอีกนะอยากจะฟังไหมเอ่ย ที่พระอาจารย์เกริ่นไว้คราวที่แล้วว่าการอุทิศบุญแล้วก็การกรวดน้ำอุทิศบุญเนี่ย พวกเราหลายท่านก็หลายคนคงจะทราบว่าเกิดขึ้นใน ครั้งแรกก็โดยพระเจ้าพิมพิสารก็คือเหตุการณ์นี้แหละนะแต่ว่าที่ลึกไปกว่านั้นก็คือว่า แล้วเปรตเหล่านั้นน่ะคือใคร น่าไปทำกรรมอะไรมาใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะได้ไปดู บุพกรรมของเปรตเหล่านั้นว่าเป็นยังไง
ของเปรตเหล่านั้นเป็นอย่างไร
จะได้มารับฟังกัน
นะ นะ